สวัสดีท่านผู้ชมครับ วันนี้เราก็มาอยู่ในเกม Melon Playground นะครับ ใครที่ติดตามช่องของผมนะครับ ก็อย่าลืมว่า ผมก็จะบอกอยู่นะครับ ผมไม่ได้ถ่ายคลิปมานานแล้วก็คือ ผมลบคลิปเก่าๆออกครับ เพราะมันทำรายได้ไม่ดีแล้ว <sighs> ช่างมันเถอะมาวันนี้เราจะมารีวิว map สัก map ให้ดูนะครับ เอาเป็นแบบนี้กัน มา ไปดูกัน นี่ครับเกมนี้ก็อัปเดตใหม่มาเยอะแล้วนะครับ นี่มีของใหม่ด้วยนะครับ อันนี้ อะไรนะไม่รู้จัก มันเป็นรถเหรอ คือคันเล็กจัง นี่ มันก็ อุ้ยเชิด โอ้ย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  อ๋อ โอเค ผมก็ไม่รู้ว่ามันคืออะไรนะครับ แต่มัน กดอันนี้ไปก่อนนะครับ นั่น โอ้ นี่เลยอยากเห็นมานานแล้ว ว้าว นี่มันอะไรนะเนี่ย ระเบิดนิวเคลียร์ ขอเอาบักแตงโมมาก่อนนะครับ ขอให้มันฉีดยามาตาไปก่อน เพราะว่า ให้มันฉีดยามาตาไปก่อนนะครับ เพราะว่าผมจะ อะไรวะ จะระเบิดแล้ว จะ กด follow ด้วยนะครับ เฮ้ยเชี่ย โอ้คลิปติดเรื่องแน่เลย ฟีดก่อนนะครับ คือผมเล่นเกมนี้มานานแล้วนะครับ ทุกคนอาจจะยังไม่รู้ว่าผมเคยเล่นนะครับ แต่ว่า ทุกคนก็จะว่าอย่าว่าแต่ผมเล่นแต่ Transformer นะครับ เพราะว่าคือ ตอนนั้น ก็คือผมเป็นคนที่ติด Transformer มาก ก็เลย อยากเล่นให้ทุกคนดูบ้างนะครับ มา ช่วงนี้เสียงแหบมาก ผมอยากจะบอกว่าผมหายติดโควิดแล้วนะครับเพราะมันผ่านไปแล้ว นี่อะไรเนี่ย โอ้ โอ้เชี่ย โอ้ มา อุ้ยของใหม่นี่ ขอลองดูนะครับว่ามันจะ แบบในโฆษณาที่ผมเคยเห็นไหม มาเริ่มกันเลย ถ้าทุกคนถามว่าผมจะทำอะไรก็ ผมจะทำ มนุษย์เฮลิคอปเตอร์ไงล่ะ <laughs> มาพร้อม มันก็กด follow ก่อน follow นะครับ ลองเอาอะไรมาไว้ตรง
มือถือ10กว่าเครื่องนี่คือใช้ไม่ได้แล้วนะบางอันบอกมีเวทมนต์บางอันบอกว่าแปลงร่างได้หลอกเด็กทั้ง
อุ้ยโฆษณา โฆษณาเทเลบล็อก โอ้ตกใจหมดเลย เอาใหม่ดิมองไม่ทันว่ะ มาเริ่มเลย อุ๊ย เฮ้ย มาดิท่านผู้ชม เอ้าไม่มีแสงอ่ะ เฮ้ยนั่นไง เกมนี้ปรับอัปเดตมาแล้วนะครับ มาผมจะให้ใบพัด อุ้ย อุ้ย แล้วก็เป็นการจบรีวิวแล้วนะครับ โอเคของ